สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิม ให้กำลังใจทุกท่านที่ไปทำงานและอยู่ต่างประเทศครับผม สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับพี่น้อง สิ่งที่ผมจะนำมาพูดต่อจากนี้ไปมีอยู่ 3 ประเด็นหลักๆ เลยครับพี่น้อง ประเด็นแรกครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่ง เป็นจั่งใดครับพี่น้อง เห็นแล้ว ผมกำลังจะมองว่านี่คือความคลาสสิก นี่แหละคือความสุดยอดของคนถ่าย และเป็นสุดยอดต่อไปจะเป็นตำนาน หลายคนบอกว่าตำนานอีหยังรูปนี้ พี่น้องลองเบิ่งดีๆ สังเกตดีๆ ศึกษาดีๆ ภาพนี้ถ้าเป็นการไปวาดด้วยมือ ศิลปะการวาดภาพด้วยมือของเฮาออกมา พี่น้องว่าสิเป็นความคลาสสิกขนาดไหนครับพี่น้อง ผมว่าท่านใดที่มีความรู้ความสามารถในการวาดภาพรูปนี้ได้นะครับพี่น้อง โอ้ย ผมว่าจะเป็นรูปที่อมตะและบ่ธรรมดาครับพี่น้อง ทุกอย่างมันลงตัวมากๆ นี่คือความสุดยอดของรูปถ่ายที่รูปที่ผมเห็นแล้ว น้ำตาสิไหลครับพี่น้อง มันเป็นภาพที่สวยสุดๆ ผมว่าแม่นภาพวาดพู้นแหล้ว แต่จริงๆ คือภาพถ่ายครับพี่น้อง ผมเชื่อเลยว่าท่านใดที่วาดรูปเก่ง แล้ววาดรูปนี้มาให้หลาน้อยนี่ จะเป็นภาพที่สวยคลาสสิกสุดๆ นะครับ เอาไปติดฝาผนังนี่บ่ธรรมดาครับพี่น้อง เบิ่งแล้วจั่งใดก็งาม เบิ่งจั่งใดจั่งแล้วก็เป๊ะ เป๊ะมาก สวยงาม ผมว่าภาพนี้จะเป็นภาพตำนานเลยนะ ผมมองแล้วว่าผมมักแบบนี้นะ เป็นรูปที่สวยและมองแล้วยังไงก็สวย สวยมากๆ ครับพี่น้อง เบิ่งแล้วมัก เบิ่งแล้วชอบครับพี่น้อง สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง ต่อมาครับพี่น้อง เบิ่งเห็นหยังบ่นี่ครับเนี่ย นี่แหละครับ ความดังความปังของหลาน้อย ต่อจากนี้ไปหลาน้อยก็จะทยอยออกทางช่องทีวีเรื่อยๆ หลังจากไปบันทึกเทปไว้ ความสุดยอดครับพี่น้อง สุดยอดจั่งใดนี่ ต่อจากนี้ไปอุ๋งอิ๋งจะลงเกือบทุกแพลตฟอร์มของประเทศไทย ข่าวต่างๆ ก็จะออกไปเรื่อยๆ ถึงเวลาแล้วครับพี่น้อง พอถึงเวลาที่หลาน้อยบอกไว้ ถึงเวลาแล้วจะปัง จะปัง จะปัง ปังจั่งใดนี่ล่ะ หลาน้อยสิพาพ่อจับเงินพันล้าน แม้กระทั่งคลิปที่แล้วที่ผมโพสต์ไว้ สอนุชพูดแล้ว สาวน้อยพันล้านครับพี่น้อง นี่คือต่อจากนี้ไปหลาน้อยจะเข้าสู่ทุกแพลตฟอร์ม รายการทีวี โซเชียลทุกอย่างต่อจากนี้ก็คือหลาน้อย ช่อง YouTube กี่ช่องทั่วประเทศ ลองคิดเอาความดังความปัง ผมมองแล้วนี่คือความสุดยอดของหล้าน้อย เริ่มถึงเวลาไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เริ่มขยับไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ผมเชื่อเลยว่านี่แหละความปังความดัง สิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น ความดังความปังที่จะเกิดขึ้น ก็ต้องมีมารเป็นเรื่องธรรมดา ผมเคยพูดและประกาศไว้ตรงนี้เลยว่า ถ้ามีเหตุไม่ดีสิ่งไม่ดีเข้ามารบกวนหล้าน้อย ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดพร้อมที่จะมาพูดและปกป้องหล้าน้อยอยู่แล้วครับพี่น้อง สื่อโซเชียลที่ผมมี ผมพร้อมที่จะปกป้องหล้าน้อยอยู่แล้ว เพราะทุกอย่างสิ่งที่เกิดบารมีมันเกิด หรือความดังมันเกิด มารก็ต้องเกิดขึ้นควบคู่กันไป เป็นเรื่องธรรมดา ฉันใดก็ฉันนั้นครับพี่น้อง เลี่ยงบ่ได้ มีคนมักก็ต้องมีคนซัง แต่เชื่อเลยหัวใจคนที่รักพร้อมที่จะปกป้องหล้าน้อยเสมอครับพี่น้อง ความสุดยอดที่ผมเกิดขึ้นแล้วเบิ่งแล้ว โอ้ สู้ๆ ปังๆ นี่ FC ทุกท่านพร้อมที่จะสนับสนุนหล้าเสมอครับพี่น้อง สิ่งต่อมาคืออิหยังครับพี่น้อง มีนางเอกท่านหนึ่ง ที่ตอนนี้กำลังจะได้หัวใจ FC หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วประเทศ เชื่อบ่ที่ผมเว้า ไปเบิ่งครับ คือไผ นี่ครับ นี่คือนางเอกคนหนึ่งที่สามารถดูแลหล้าน้อยได้อย่างดี ทำไมถึงบอกงั้น หนึ่ง นางเอกท่านนี้จิตใจดี การพูดการจาการแนะนำ คล้ายๆ ครูหมอนอิงนะ พยายามจะแนะนำน้อง บอกน้อง บอกทีละสเต็ป บอกด้วยหัวใจคนที่จิตใจเย็น ใจเย็น ใจดี จิตใจดี คนจิตใจดีจะพูดประมาณนี้แหละ สังเกตเอาโลด คนคนนี้ คนแบบนี้ หรือคนประเภทนี้ สามารถเป็นครูได้ เพราะจิตใจดี เวลาสอนเด็กน้อย สอนคนที่เขาจังซั่นจังซี่ สามารถค่อยๆ บอก ค่อยๆ อธิบายได้ อันไหนถูก อันไหนผิด แล้วคนประเภทนี้จะสอนคน คนจะฟังครับพี่น้อง ผมมานั่งสังเกต ผมเชื่อเลยว่า FC ทั่วประเทศทั่วไทยก็สังเกต สังเกตหลายๆ คนสังเกตมอง เห็นไหม พอทุกคนดูแล้วสังเกตแล้ว โอเค ถูกต้องเป๊ะ ทุกคนก็พร้อมที่จะสนับสนุน ยอดวิวของนางเอกท่านนี้คือนางเอกอ๋อมแอ๋ม ยอดวิวก็เริ่มปัง ผมเชื่อเลยว่ามางานนี้เหมือนงานสกรีนและพิสูจน์จิตใจคนได้อย่างดี รอบนี้นางเอกอ๋อมแอ๋มพิสูจน์ได้แล้ว FC ก็พร้อมที่จะหนุนและสนับสนุน นี่แหละครับความสุดยอด แค่คุณมาก้าวเข้ามาด้วยหัวใจและจิตใจที่บริสุทธิ์ ผมเชื่อเลยว่า FC หล้าน้อยทั่วประเทศก็พร้อมที่จะสนับสนุนคุณด้วยใจเหมือนกัน เป็นไดครับพี่น้อง ความฮักความแพง มีใครบ้างที่ยอมนั่งรถไปซื้ออุปกรณ์หรือของมาให้หล้าน้อย ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อย แต่ก็ไป เพราะอะไรรู้ไหม นี่แหละครับพี่น้อง ผมเบิ่งแล้วป๊าด โอเคนะ ต่อให้หลายท่านหรือแม้หลายท่านบอกว่าให้ดูยาวๆ ถูกต้อง แต่อย่างน้อยเบื้องต้นคนที่เดินทางไปแบบนี้ หล้าน้อยต้องมีคนดูแล เป็นเรื่องปกติ แต่นางเอกท่านนี้สามารถดูแลน้องและพูดคุยกับน้องได้อย่างดี บางสิ่งบางอย่างคนเราไปต่างที่ต่างแดน ความตกใจหรือความไม่เคยไปหรือความไม่คุ้นชิน จะมีบ้างแหละ แต่สุดท้ายพี่อ๋อมแอ๋ม นางเอกอ๋อมแอ๋มก็สามารถควบคุมพาน้องไปนู่นไปนี่ หรือพูดจาได้ นี่คือความสุดยอดครับพี่น้อง เหมือนเป็นพี่เลี้ยงได้อย่างดีเลยครับพี่น้อง ความสุดยอดตรงนี้ที่นางเอกตั้งใจทำให้น้อง ผมเชื่อเลยว่า FC มองเห็น ทุกคนมองเห็นพร้อมที่จะสนับสนุน แม่นบ่ครับพี่น้อง คือสิ่งที่ดีและสิ่งที่สวยงามเสมอครับพี่น้อง ตอนนี้ต่อจากนี้ไปทุกอย่างจะเกิดขึ้นแล้ว อุ๋งอิ๋งจะยึดครองโซเชียลหลายๆ โซเชียล รายการทีวีหรือโซเชียล ทางโซเชียล YouTube ไม่ต้องพูดถึงกี่ช่อง กี่ร้อยช่อง ทุกคนพร้อมที่จะสนับสนุน แม่นบ่ครับพี่น้อง เหมือนที่ผมพูดไว้ สนับสนุนถ่ายหล้าน้อย แล้วอย่าลืมปกป้องกันด้วย แม่นบ่ครับพี่น้อง ดูแลกันด้วย ถึงเวลาต้องมาช่วยเหลือกันด้วย แม่นบ่ครับพี่น้อง มาด้วยหัวใจ ปกป้องด้วยหัวใจ ที่ผมเคยพูดเสมอ ผมอธิบายเสมอว่าผมเคยเห็นมาแล้ว ผมไปสัมผัสบ้านฮักแต่ละหลังแล้ว ตอนผมไปกรุงเทพฯ ผมไปเจอ โอ้ การทำงานไม่ธรรมดา บ้านฮักทุกหลังมาด้วยใจจริงๆ ทำงานด้วยใจ แบ่งหน้าที่กันด้วยใจ ยอมรับตรงนี้เลยว่าควรสนับสนุน บ้านฮักทุกหลังมาสนับสนุน มาฮักหล้าน้อยด้วยใจจริงๆ เห็นทุกคนทั่วประเทศทั่วไทยรักหล้าน้อย ผมก็พร้อมที่จะสนับสนุนไปด้วยกัน ไปพร้อมๆ กัน FC ทั่วประเทศก็จะรักน้อง สนับสนุนน้องแบบนี้ไปด้วยกันพร้อมใจกัน ขอให้จับมือกันไว้ ผมเชื่อเลยว่าหล้าน้อยจะไม่มีอุปสรรค ขอให้เราพูดคุยและปกป้องหล้าน้อยไปด้วยกัน มาด้วยใจ หัวใจมาก่อน แล้วทุกอย่างคุณจะดีเอง มาด้วยใจที่บริสุทธิ์ แล้วคุณจะปังเอง ผมเคยพูดเสมอ ยกตัวอย่างเสมอ พ่อกำนัน พ่อผู้ใหญ่บ้าน บ้านพลังเงียบนี่แหละ ท่านทำด้วยใจครับพี่น้อง พ่อกรรชัยทำด้วยใจ ท่านก็ได้ด้วยใจ จิตใจท่านดี ท่านก็ทำดี ทำเพื่อลูก รักลูก ประกาศมาว่ารักลูก เห็นไหม หล้าน้อยก็พร้อมที่จะมอบหลายๆ อย่างให้กับพ่อกรรชัย หัวใจของหล้าน้อยมอบให้พ่อกรรชัย เป็นพ่อที่หล้าน้อยกอดแล้วไม่มีใครว่า เวลาพ่อกรรชัยกับหล้าน้อยกอดกันนี่ มีแต่คนมีความสุขนะ ยิ้มตามกัน นี่แหละ หัวใจที่พ่อกรรชัยมอบให้ลูก หัวใจของลูกพร้อมที่จะมอบให้แก่พ่อกรรชัยเหมือนกัน นี่แหละครับ หัวใจเข้าหากัน แล้วทุกอย่างจะสำเร็จ แล้วทุกอย่างจะดีไปด้วยกันพร้อมกันครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดละครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมา หลายท่านที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลด้วยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดขอท่านอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองครับผม สวัสดีครับ